สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ Honda Wave 100 นะครับ ตัวเก่าหน้านี้ น้ำมันรั่วนะครับ จากอาการที่เจ้าของรถบอกคือน้ำมันรั่ว ก็จะมี2น้ำมันน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเบนซิน ที่เป็นเชื้อเพลิง เรามาดูว่าอันไหนมันจะรั่วนะครับ เดี๋ยว ผมจะ เติมน้ำมันเข้าไป ที่ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็เช็ครอยรั่วตามสายนี้ สายนี้ไม่ใช่สายเดิมนะครับ สายเดิมก็จะเป็นสีดำน่าจะเป็นน้ำมันเบนซินรั่วแล้วครับ เพราะว่าในถังไม่มีน้ำมันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันลงไปว่าจะรั่วตรงจุดไหน คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีเชิงลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วก็ เพื่อเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ก็เดี๋ยว เทน้ำมันเลยแล้วกัน
มาแล้วไปเอามาเมื่อกี้นี่
เทน้ำมันลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เต็มสายแล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาดูว่ามันจะรั่วตรงจุดไหน ถ้าไม่รั่วตรงจุดต่อก็จะรั่วตรงจุดสาย แต่สายไม่น่าจะรั่วนะครับ สายดู สภาพดีอยู่ ก็จะมีจุดต่ออยู่ จุดต่อใต้ถังน้ำมัน จุดต่อตรงกรองน้ำมัน แล้วก็จุดต่อตรงก๊อกน้ำมันนะครับ รั่วแล้วคุณผู้ชม นี่รั่วตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่เลย รั่วจากข้อต่อ สายยางนะครับ ตรงนี้ ไม่ได้รั่วจากคาร์บูเรเตอร์หรือว่า ตัวก๊อกน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำไงดีเอาสายรัดไว้นะครับ แล้วก็ลวดรัดอีกทีก็ได้ หรือหาเข็ม คีบเหล็กก็ได้นะครับมารัดก็น่าจะได้ละ เดี๋ยวเราก็จะใช้คีมล็อกนะครับหนีบตัวสายยางไว้ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหล ตอนที่เราซ่อมแซมนะครับ ปรับระดับให้พอดีครับไม่ต้องบีบแรงมาก บีบแค่พอ ไม่ให้น้ำมันไหลก็พอนะครับ ประมาณนี้ครับผมเราก็ถอดเลย ประมาณนี้ อันนี้จะตกแล้วเนี่ย เราก็ถอดออก ก็อาจจะมีหกบ้าง ที่มันค้างอะเนาะ นี่ก็ไม่ไหลละ หนีบไว้นะครับ ก็อยู่ละ เดี๋ยวก็จะหาสายรัดหรือว่าคลิปเหล็ก มารัดตรงปลายนี้นะฮะ สายยางมันไม่ใช่สายเดิมนะครับ มันก็อาจจะมีหลวมมีอะไรบ้าง ทำความสะอาดตรงนี้นิดหน่อยครับ นี่ครับผมก็ได้สาย รัด cable tie มาอันหนึ่ง ก็ส่งเข้าไปนะ ประมาณนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ ดูว่าจะอยู่ไหมนะ ไม่ได้มีเหล็กรัดช่วย จริงๆรัดสักสองสายก็น่าจะแน่นนะ ประมาณนี้ครับผม จริงๆก็รัดตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยก็ดีนะ มันมีอันเดียวฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน ปล่อยละ ปล่อยคีมล็อกละ น่าจะอยู่อยู่นะ ถ้าไม่อยู่น่าจะหยดนะ นี่ก็ยังไม่หยดเนาะ ก็ไม่ชัวร์เดี๋ยวรัดอีกที ก็ประมาณนี้ครับผมมาทักทาย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม เดี๋ยวต้องรัดอีกรอบละ ไม่ค่อยอยู่ละ หยดแล้วครับ ต้องหา ลวดหรือว่าอะไรมารัดอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับ โดยการใช้ลวดเล็กๆนะครับ รัดตรงนี้นะครับผม แล้วก็รัดตรงนี้เผื่อไว้นะครับ บางทีเรารั่วตรงนี้ เรามารัดตรงนี้ ตรงนี้ไม่รั่ว มันก็จะมาดันออกตรงนี้นะครับ ผมก็รัดเผื่อไว้เลย จริงๆ ถ้าเพื่อนจะแก้ปัญหาก็แนะนำให้สั่งสายแท้มาใช้เลยนะครับ ก็จะเป็นสายยางที่หนากว่านี้นิ่มกว่านี้นะครับ แล้วก็รูมันจะเล็กกว่านี้ทำให้สวมเข้าไปแล้วฟิตพอดี ไม่ต้องหาอะไรรัดเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ใช้สายยางทั่วไปนะครับ แต่ใช้สายยางแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ให้รูมันเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ จะมีรุ่นเล็กกว่านี้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม